อืมเหม็นบ่ปลาแดก
บัวสิพ่อ
เอา เพื่อสอน
แม่มิงคือบัดักส้มตำ
อืมอืม
Oh, oh, how you eat the ส้มตำ This is ส้มตำ
อืมส้มตำใส่ผักซี่มานี่ มาเด้อมื้อนี้กินส้มตำใส่ผักซี่ลาวเออกินตำข้าวปุ้นใส่ผักซี่ลาว
I want chicken, Mom, the green.
หมดแนวกิน อืม
อืม
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่กินคำหนึ่งแป๊บหนึ่ง อืม
Nice.
อืม ผักซี่ลาว อืม อืม ฮอทดอกกินบ่
She said, Mom, don't ask take I want sauce, Mom. Take I want.
อืม ป้าไปอยากสิพากอีหลีล่ะผู้จะสอนว่าอยากสิพาก ได้ยินอีแม่เว่าบ่ ฮะ ฮะ อยู่เฮียไอเซมว่าอยากว่าอยากสิพาก
What is it?
อืม
Mommy, I give me sausage I want, Mom. Oh no, I want Mom. Take I want
อืมอืมอืม
sausage, Mom. Take I want, Mom.
นี่นี่
Yeah, you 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 you.
อืมแซ่บปะ ร้อนร้อน
No, I want to take I want, Mom. I want the fish take I sausage, Mom.
No more เลยจิ
Mommy, I finished my sausage.
อืม
มันคือบะดะ
อืมสม ตำข้าวปุ้นใส่ผักซี่ลาว
มัน มันคือบะดะ
อืม
Mommy, sausage I take the get here.
อืม
มันคือบะดะ ว้า ว้า
โชว์อีส้มตำหน่อยอ่ะ โชว์อีส้มตำอ่ะมา เอาเลยเดี๋ยวอ่ะ
มันคือบะดะ
เอามากินตำหุ่งเนี่ย
นี่คือมันจะมัน
เอาซิเบิงเอาซิเบิง
บอก
เอา อย่าเห็ด
ได้